สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมนายอุ้มเดี๋ยววันนี้จะพาไป ตกปลาตับเต่าหาดพัทยาครับ นาเกลือซอยสิบแปดครับแต่วันนี้เราจะใช้เหยื่อกุ้งกัน เดี๋ยวนี้ไปดูหมายกันครับ ไป
นี่ครับเราก็ถึงหมายกันแล้วครับ ก็ถึงหมายกันแล้ว เอ่อตอนนี้น้ำลงเราประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงน้ำจะเริ่มขึ้นครับ น้ำลงลงจัด
มาแล้วครับหนึ่งตัว น่าจะเป็นเห็ดโคนอีกแล้วครับ ใช่โซ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดโคน โคนหนึ่งตัว ครับใส่หนึ่งตัว ลืมดูครับปิดมาอีกแล้ว นี่น่าจะเป็นข้างกระเป๋า แรงมาก หรือเปล่าโอ้เห็ดโคนครับเห็ดโคน เห็ดโคนมีไซส์ครับเห็ดโคนมีไซส์อีกแล้วไซส์สวยครับไซส์สวย อืมเห็ดโคนชอชอไซส์สวยครับ นี่ครับครับ คนใจสวยๆครับ อืมเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับลืมถ่าย ขออภัยด้วยครับหนึ่งตัวสบาย เห็ดโคน อืม และนี่คือผลงานของเราวันนี้ มีแต่คางตะเภาครับ ตกเห็ดโคนในคางตะเภา เห็ดโคนโอ้สวยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก